ตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยตั้งแต่วันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆความทราบโดยทั่วกันแล้วนั้น ในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรหลายครั้งและคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆทำให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิตแม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้วแต่พระอาการทรุดหนักลงตามลำดับ ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยด้วยพระอากาศสงบสิริพระชนมพรรษาปีที่ เก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกถวายมีกำหนดหนึ่งปีตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไป สำนักพระราชวัง ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอรรถนิติดิษฐอำนาจองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วันพระราชทานศพศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญซึ่งถึงแก่อสัญกรรมเนื่องจากภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปีศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สำเร็จการศึกษาแพทยศาสตร์บัณฑิตจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาในหลายหลักสูตรศาสตราจารย์เกียรติยศสงครามทรัพย์เจริญเป็นแพทย์ประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและยังเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่มีคุณูปการต่อวงการแพทย์และสาธารณสุขไทยเป็นผู้พบโรคปอดอักเสบจากเชื้อไมโครพลาสมาเป็นคนแรกของประเทศเป็นผู้ริเริ่มรณรงค์เรื่องอันตรายจากการสูบบุหรี่และเคยดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิประธานกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสาขาแพทยศาสตร์สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนประธานมูลนิธิสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยชัยนาทนเรนทรประธานกรรมการกลางสมาคมปราบวัณโรคแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อดีตกรรมการแพทยสภา กรรมการบริหารและประธานกรรมการรับรองคุณภาพสถานพยาบาล เลขาธิการและนายกแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณหญิงสุมนาทรัพย์เจริญมีบุตรสองคน
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเสด็จสวรรคตเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสิริพระชนมพรรษาปีที่ เก้าสิบสาม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ต่อประสบนิกรทุกหมู่เหล่าทรงเป็นธรรมราชินีผู้พระราชทานพระบรมราชินูปถัมภ์แก่คณะสงฆ์และกิจการพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่องและยาวนานตลอดพระชนชีพได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานจตุปัจจัยทำนุบำรุงคณะสงฆ์วัดราชบพิตรและวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามอย่างต่อเนื่องเป็นเนืองนิดอาทิพระราชทานพระราชทรัพย์ก่อตั้งทุนกิติยากรศาสนุปถัมภ์ไว้ในมูลนิธิวัดราชบพิตรสำหรับนำดอกผลบำรุงพระภิกษุสามเณรด้วยปัจจัยสี่โอกาสนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพร้อมด้วยคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนจึงพร้อมเพรียงกันทรงบำเพ็ญพระกุศลและบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหนึ่งทรงบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์สกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่สิบแปดแห่งกรุงรัตนโกสินทร์เจ้าอาวาสวัดราชบพิตรยุคที่สี่พระราชอุปัชฌาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระอุปัชฌายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบันด้วย คณะศิษยานุศิษย์และผู้เลื่อมใสศรัทธาในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์บำเพ็ญกุศลสังฆทานอุทิศถวายเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนับแต่สิ้นพระชนม์เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ตลอดทั้งวันพสกนิกรทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันเดินทางไปที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยอย่างต่อเนื่องซึ่งทางโรงพยาบาลได้จัดพื้นที่ให้ประชาชนได้ร่วมลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้จัดพื้นที่บริเวณโถงกลางอาคารภูมิสุริมังคลานุสรณ์เพื่อให้ประชาชนได้เข้ากราบถวายบังคมเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมลงนามแสดงความอาลัยโดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้การร่วมแสดงความอาลัยเป็นไปอย่างเรียบร้อยและเป็นระเบียบเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยที่เข้ารับบริการของโรงพยาบาลโดยในวันนี้จะเปิดให้ลงนามจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาและในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด จะเปิดให้ลงนาม สอง ช่วง คือช่วงเช้าระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และช่วงเย็นระหว่างเวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา